คือหลายคนอาจจะยังสับสนว่าจุดเริ่มต้นมันเกิดอะไรขึ้นมาถึงมามาถึงตรงจุดนี้ได้
ก็อันนี้อันนี้มุมมองแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าผมมองว่าฮุนเซนเนี่ยเขาต้องการใช้โมเดลที่ทำสำเร็จในปี
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อ่าปีห้าสี่
ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้มีรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่เขามองว่าเป็นมิตรกับเขา
อืม
มิตรในระดับที่ยอมไปรื้อรั้วรั้วที่ปราสาทตาเมืองธมรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
ให้รื้อ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความพร้อมที่จะเป็นมิตรกับฮุนเซนเนี่ยทำให้ฮุนเซนนั้นเหลิง แล้วเขาก็ยื่นเรื่องไปที่ศาล ไอ ซี เจ เพื่อที่จะได้พื้นที่ล้อมรอบปราสาทพระวิหาร
อืม
แล้วทางไทยก็สู้คดีแล้วก็แพ้
แพ้อืม
เพราะฉะนั้นเขาต้องการใช้โมเดลนั้นในการได้พื้นที่เพิ่มเติมในรอบนี้ และเขาเชื่อว่าพอมีรัฐบาลของตระกูลชินวัตรเข้ามาเนี่ยก็จะมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นว่าจะเป็นมิตรกับเขาได้
น่าจะทำเหมือนเดิมได้ อ่า
แต่ว่าบังเอิญเนี่ยฮุนเซนเข้าใจผิดเพราะว่าที่เขาได้ปราสาทพระวิหารในรอบนั้นเนี่ย เพราะว่าไทยเนี่ยไปร่วมในการรับพิจารณาคดี
อืม
ในรอบนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปมีส่วนร่วมเลยเพราะฉะนั้น
ไม่ไป
ไอ ซี เจ เขาก็ไม่รับเรื่องไว้พิจารณาหรอก
ครับ
และสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยฮุนเซนก็ เป็นฝ่ายรุกก่อนอย่างชัดเจน
ครับ
มันไม่มีอะไรคลุมเครือเพราะฉะนั้นโมเดล ห้าสี่ เนี่ยใช้ในวันนี้ฮุนเซนอาจจะคิดว่าทำสำเร็จ
ไม่ได้ อืม
ในปีในปีนี้ผ่านมาแล้วมีรัฐบาลคุณแพทองธารขึ้นมาแล้วก็อาจจะไปยอมเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ปรากฏว่าถึงเวลาก็ไม่ได้ยอมตามที่เขาคาดหวังเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาใช้โมเดลเดิมและเขาเชื่อว่าเขารุกคืบเข้ามาเขย่าการเมืองไทยแล้วก็จะได้สามปราสาทหนึ่งช่องบก
อ่า
แต่ว่ามันมันเริ่มเห็นแล้วว่าเขาเขาทำเกิน
ครับ
ตามที่เขาสามารถทำได้ตามกฎกติการะหว่างประเทศ
โอเคคือไม่ได้อย่างที่ตัวเองเคยได้
มันมันไม่ง่ายเหมือนปีห้าสี่แล้วเพราะปีเหมือนปีห้าหกตอนที่ได้
อ่า ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเขาได้ในสมัยปีเขาได้พื้นที่ล้อมรอบเพราะว่ามันมีคดีเก่าไง
ครับ
ถ้าไม่มีไม่มีคดีหนึ่งเก้าหกสองเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่ได้หรอก
ครับ
เขาได้เพราะว่าคดีหนึ่งเก้าหกสองแต่ในรอบนี้เขาเริ่มโปรเจกต์ใหม่ไงเป็นโปรเจกต์สร้าง legacy ให้กับรัฐบาลของลูกเขาซึ่งยังไม่มีผลงานด้านอื่น
อืม ครับ
แต่โปรเจกต์นี้มันมันจะล้มเหลวคาบัลลังก์เขาเลย เพราะว่าเขาทำเกินศักยภาพ
โอเค ครับอันนี้คือมุมมองของคุณปลื้มนะมุมมอง
มุมมองผมมุมมองผม